ชื่อช่อทิพย์ค่ะ มาจากสาขาสุรศักดิ์มนตรีค่ะ 281 ค่ะ มากัน 3 ท่านค่ะ มีมาเครื่องบินค่ะ แต่ตัวเองมาเครื่องบินค่ะ
คาดหวังอะไรจากการธุดงค์ในครั้งนี้อะคะ
เรียกว่าครั้งนี้เป็นการสอบปฏิบัติใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราทำได้จริงหรือเปล่า ถ้ามาสู่ภาคสนามจริง ทั้งสิ่งที่จะขัดขวางสมาธิ เมื่อยเหนื่อยหิว หลวงพ่อว่าเราจะเจอทั้งหมดในการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ ก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วเพราะตัวเองเรียนวิทันตสาสมาธิออนไลน์นะคะ จะสำเร็จได้หรือเปล่า จะทำได้ครบถ้วนหรือเปล่า เพราะว่าปกติที่เราปฏิบัติเราปฏิบัติที่บ้าน สถานที่มันสัปปายะมากกว่านี้ อันนี้ก็ดูว่าเราจะอดทนปฏิบัติได้จนครบหรือเปล่าค่ะ แล้วก็อยากมาเดินรอยตามหลวงพ่อด้วยครูบาอาจารย์ของเรา <laughs> ค่ะ
ค่ะ แล้วมีการเตรียมตัวเตรียมร่างกายเตรียมสัมภาระยังไงบ้างคะ
โอ้โห เตรียมตัวนี่ฝึกเดินชันนะคะ แต่พอมาแบกของจริงก็เริ่มรู้สึกไม่ไหว เมื่อกี้ยังเคลียร์ของ แบ่งเอาลงไปออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอจริงก็รู้สึกว่าสงสัยเดี๋ยวจะได้เคลียร์ออกอีกค่ะ แล้วก็เตรียมสัมภาระก็คือจริงๆตอนแรกคิดว่าจะเอาไปปริมาณเท่านี้ แต่พอถึงหน้างานจริงให้แค่เดินมาดีที่เขาให้ลองเดินมา 500 เมตรนี่ ขนของเอาลงกลับไปใหม่ ใช่ค่ะ เตรียมตัวเตรียมสัมภาระประมาณนี้ค่ะ
คิดว่า 4 วันจะสอบธุดงค์ผ่านไหมคะ
คิดว่าจะผ่านเพราะตั้งใจว่าจะมีสติตลอดเวลา เพราะว่ารู้ว่าหินมันจะค่อนข้างลื่นนะ เราจะต้องมีสติเพื่อที่จะให้ประคองตัวเองให้จนจบเอาให้จบให้ได้ค่ะ